วันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานลงไลฟ์สดสองครั้งนะคะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์มาฟังค่ะ ประสบการณ์สดๆร้อนๆแต่ก่อนนี้พี่ใหม่ไม่รู้ว่าใช้เพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์นะคะ ทีนี้ไลฟ์สดลงไลฟ์สดไปแล้วทีนี้เปิดเรดิโอไลฟ์สดอันแรกนะคะ เปิดเพลงในเรดิโอติดลิขสิทธิ์ค่ะ รู้ได้ไงรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมสีเหลืองแล้วเขาบอกว่า copyright นะคะ แล้วอีกอันนึงเมื่อคืนก็ไลฟ์สดเหมือนกันไลฟ์สดทิ้งไว้ แล้วก็มีเพลงจินตลาเนาะก็เปิดเพลงใส่แค่เพลงเดียว ทีนี้ตอนเช้ามาเช็คดู เขาก็บอกว่า copyright แล้วทีนี้ก็ research on internet ใช่ไหมคะ search ดูเนาะหาข้อมูล เขาก็บอกว่าเข้าไปในหลังบ้านของเราอะแล้วก็เข้าไปในYouTube Studio ของเรา แล้วเขาก็จะบอก detail บอกรายละเอียดนะคะว่า <coughs> มันผิดตรงไหน มันผิด segment ไหน ก็ตรวจเจอแล้วค่ะ ก็มันเป็นเพลงนั่นแหละค่ะ ทั้งไลฟ์สดทั้งสองอันมันพี่ไหมเปิดเพลงก็ประมาณไม่เกิน3 นาทีนะคะเพลงอ่ะ แล้วทีนี้เราเข้าไปใน detail ของไลฟ์สดได้ค่ะ แล้วเขาก็โชว์เราว่ามันตรงไหนมัน partition ไหนที่มันผิดกฎชุมชนเนาะแล้วก็เข้าไปค่ะ ก็ search detail procedure ที่เขาบอกให้ทำนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปบอกว่าdelete ตรง part ตรงนั้นออก อย่าไป delete ทั้งวิดีโอนะคะ ทั้งคลิปไลฟ์สดนะ เราก็ delete แต่ตรง part ตรงนั้นได้ พอกดว่าให้ delete ได้ เขาก็จะดำเนินการให้เรา ถ้าไลฟ์สดอันไหนที่มันผิดนะคะ มันจะมีช่วงๆ อย่าไป delete ออกไลฟ์สดนั้น แล้วทีนี้มันใช้เวลาค่ะ มันอยู่ที่ว่าคลิปของเรามันยาวไหม ถ้าไม่ยาวเขาก็ทำให้เร็วนะคะ แล้วก็ออกมาใช่ไหม ก็ออกมาหน้าสตูดิโอ เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปเช็คใหม่ มันก็โอเค เขาก็ delete ให้แล้ว แล้วอีกมีไลฟ์สดอีกอันนึงเมื่อคืนมันยาว แล้วก็ apply เหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้เวลาเพราะว่ามันหลายชั่วโมง พี่ไหมเปิดไลฟ์สดทิ้งไว้หลายชั่วโมง เออ นั่นแหละค่ะ นี่คือวิธีการที่เราจะ delete partition ที่มัน copyright นะคะ ในไลฟ์สดของเรา เออ นี่คือเทคนิคดีๆ มาบอกมาแชร์ต่อชาวยูทูบเบอร์เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ก็เข้าไปใน YouTube Studio ค่ะ เออสรุปนะคะ เข้าไปใน YouTube Studio ของเราในแล็ปท็อปนะคะ หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ ในมือถือไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม เออแล้วก็ไป apply ตัดตรงนั้นออกนะคะ แล้วมันก็กลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ถ้าเทคนิคดีๆ นี้มันมีประโยชน์กับทุกคนก็กดไลค์ กดเม้นต์แล้วก็หัวใจ love ๆให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ